สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเด้อครับ พ้อกันคือเก่าครับ คลิปนี้ผมกะสิพาทุกคนขึ้นโคก เข้าป่าหาขุดมันนกครับ จั่งใดกะก่อนสิไปสิมานะครับ ฝากทุกผู้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับผมแหน่เด้อครับผม ทุกคนตามผมมานะครับ ไปนำกันครับ ไปเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้ครับ มื้อนี้ขึ้นโคกหาขุดมันนกครับ เฮาก็มานะครับเนาะ เข้าป่ามาแล้วนะครับ ป่ามาแล้ว มาเบิ่งเครือเพิ่นนะครับ ทุกคน มาเบิ่งว่าสิจั่งใดน้อ อ๋อ นี่เด้อครับทุกคน เข้ามามองเพิ่นนี่ครับทุกคน นี่ เฮาต้องเบิ่งเด้ จะมีหัวบ่น้อ จะมีหัวบ่นะครับทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ เครือใหญ่ๆ ครับ นี่ เครือใหญ่ เครือใหญ่นี่ครับ สิขุดแล้วเด้บาดนี้ครับทุกคน นี่ครับ เครือเพิ่นลงนี่เด้อครับเด้อ นี่แหละครับทุกคน ละ มาเบิ่งกันครับ ว่าสิหัวใหญ่หัวยาวบ่นะครับ แต่ว่ามีขี้หินนำเด้อครับ เจอขี้หินแล้วครับ นี่ครับทุกคน เห็นบ่ทุกคน นี่ครับ ผมได้แล้วครับทุกคน ว้าว ขุดอะไรฮะ กะถมเหง้าเพิ่นไว้คือเก่าเด้อครับ ถมเหง้าไว้คือเก่านะครับทุกคน นี่ครับ ผมกะถมไว้คือเก่าเด้นะครับทุกคน ไปต่ออีกเครือสองครับ มาตอนเครือสองนะครับ ที่สองก็ได้อยู่ครับ มันหักครับผม หัก มาหักเนาะ หักครับ หัวหักเนาะ มันคาขี้หินนั่นแหละครับทุกคน โอ้ย แต่เสียดายนะครับ เพราะที่หัวยาวหัวใหญ่นะครับ แต่ว่าผมเฮ็ดหักเนาะ นะครับ อันนี้คือแล้วแล้ว ก็ถมไว้คือเก่านะครับ เครือนี้ครับ ถมไว้เนาะ แล้วก็ถมไว้ครับ กลับมาหาอีกนะครับ ย่างมาอีกเนาะ มาเลาะเบิ่งพี่น้อง นี่คือมันนกหรือว่ามันเทียนนะครับ มันเทียนนะครับ ภาษากลางเนาะ ดอกเครือบักใหญ่นะครับ นี่แหละครับ เหง้าเพิ่นนะครับ ทุกคน นี่ทุกคน เบิ่งอีกเหง้านะครับ เป็นเครือสองเครืออยู่นำกันนะครับ แต่ว่าบักใหญ่นะครับ นี่นะครับทุกคน เครือใหญ่เลยนะครับนี่ แต่ว่าเพิ่นหัก นี่อันหินนะครับทุกคน อันนี้เป็นมัน เป็นหัวเก่าไปนะครับ ทุกคน หัวเก่านะครับ เป็นหัวเก่า แต่เสียดายนะครับ มันมีขี้หินนะครับ ก็เลยได้ส่ำนี้นะครับ ทุกคน นี่แหละครับ ฝากนะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ